ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับ ในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ อัปเดตสินค้าตอนเช้าๆของวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอในยุค 90 ยุคในอายุของผมนะครับ 90 นะครับ ก็จะเป็น RC 100 นะครับ สีน้ำตาลกับสีแดงนะครับ เป็นยุคที่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็ได้เห็นตอนที่ผมช่วงเป็นหนุ่มนะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้ซื้อนะครับ พอมาเริ่ม <coughs> เขาเรียกไงเริ่มพอได้จับได้ต้องได้นะครับ ก็ได้ซื้อมา2คันครับ สไตล์ของผมนะครับ แต่งเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นตรงไหนที่ไม่สวยเราก็แต่งตามยุคตามสมัยนะครับ ในสไตล์ของยุค 90 ของผมนะครับ รถคันสองคันนี้ครับ เป็นรถมีเล่มทะเบียนครบนะครับ เดิมๆสีสันเดิมล้างขัดสีนะครับ โดยลูกน้องร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ เครื่องแน่นทั้งคู่นะครับ นี่ครับ หรือเพื่อนๆที่มี RC รุ่นเดียวกับผมนะครับ ลองเอามาดูกันครับ ยามว่างนะครับ ก็แต่งในสไตล์ยุค 90 นะครับ หรืออายุเท่าๆกับผมนะครับ 47 นะครับ นี่ครับ อันนี้เอามาให้ดูกันนะครับว่ามันยังมีรถที่สภาพเดิมๆยังหลงเหลืออยู่นะครับ ในสไตล์ของ Sarot Thodsaporn นะครับ หรือความหมายว่าอายุเยอะแล้วนะครับ อันนี้คันแดงก็จะเป็น RC ใส่ล้อทองนะครับ อย่างอื่นก็เดิมๆครับ แต่ตัวสีน้ำตาลตัวนี้ แต่ผมไม่แน่ใจในเล่มตีเป็นยังไงนะครับ แต่ผมเรียกเป็นสีน้ำตาลครับ ใส่ล้อเงินนะครับ แต่สมัยก่อนยุค 90 ก็จะเป็น DID ครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็เอามาใส่เพื่อความสวยงามงามของสไตล์ Sarot Thodsaporn นะครับ นี่ครับ หรือเผื่อท่านใดที่มีรุ่นนี้แล้วอยากปล่อยครับ ลองติดต่อผมมานะครับ หรือในยุค 90 อยากได้ RC รุ่นนี้ครับ ลองโทรหาผมครับ เพราะผมเข้ามาเรื่อยๆครับ สไตล์ชอบเดิมๆนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปนอกจากรถไถนะครับ ผมก็มีมอเตอร์ไซค์ที่เก็บนะครับ แล้วก็ขายแล้วก็ซื้อเข้าด้วยนะครับ ถ้าราคาได้นะครับ ในยุค 90 นะครับ ก็ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ขอบคุณครับ